ได้เลยจ้ะพี่ขา ได้จ้ะถ้าพี่ชำระเงินแล้วเรื่องนี้คิวปรุงเรารันไวเหมือนกันอยู่ที่87แล้ว รบกวนลูกค้าร้านปลาทูไม่บังหน้าและซ้ายขวานะคะเต็นท์แดงเรามีไว้บริการยืนรอได้เลยนะจ๊ะ105อยู่ไหมจ๊ะ เลือกมาแล้วชำระเงินก่อนนะคะแล้วค่อยเดินเล่นนะ105 106ไม่เลย111จ้ะตองหนึ่งจ้ะเข้าเลือกปลาได้เลยจ้ะ
ของใครไม่มีข้ามคิวนะคะ
112เลือกปลาจ้ะพี่รับกี่ชุดดีจ๊ะ หนึ่งชุดนะจ๊ะหนูไม่เพิ่มให้แล้วนะตัดสินใจดีๆนะ หนึ่งชุดนะจ๊ะ ถ้าเพิ่มเป็นสามหนูไม่ให้ทุกกรณีนะ ถ้าเพิ่มเป็นสามชุดหนูไม่ให้ทุกกรณีนะ หนูไม่รัดคิวให้ไม่โดดคิวให้นะจ๊ะต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกพี่ด้วยอยากให้ได้ชิมกันทุกคนเหมือนกัน109 110จ้ะ111 112จ้ะ112อยู่